ทุกคนเอ่อมีเด็กเขินกันนะคะ ในช่วงเอ่อไหว้เจ้าอะค่ะ มีช่วงไหว้เจ้านะคะเอ่อน้องป๊ายปาย โอริโอ้ก็ยืนยืนยืนคู่กันนะคะ ยืนคู่กันกับน้องนุ๊ก ธนดลนะคะ ไม่รู้ว่าจะอธิษฐานอะไรนะคะ พอเอ่ออธิษฐานเสร็จเด็ก ๆ ก็หันหน้ามามองหน้ากันนะคะ คือ หันหน้ามองหน้ากันพร้อมกันน่ะ โดยโดยที่แบบว่ายังมองไม่ได้เต็มตาเลยนะคะ แต่ด้วยความที่เขินนะยายน้องมองไปได้ครึ่งเดียว พอเห็นคนพี่มองแล้วก็ยิ้มมาเนี่ยน้องก็รีบหลบตาหันเลย คือคือมองมองพี่อะได้ครึ่งเดียวอย่างเงี้ย มองพี่ได้ครึ่งหนึ่งพอเห็นสายตาพี่มองก็หลบสายตาแล้วก็หันหน้าไปทางอื่นเลยนะคะยายน้องเขินทุกคน <laughs> ยายน้องเขิน เออ คนพี่ก็หันมองแล้วก็ยิ้มแล้วก็หันหน้าไปไหว้ต่อนะคะ อืม คือคลิปนี้คือชัดเจนมาก แต่ว่าคือแม่น่ะยังไม่ได้เอาลงช่องของ F เอ่อ phetsira เอฟ ซี นุ๊กปาย เพราะว่ามันมีเอ่อเพลงนะคะ มันมีเพลงอยู่ แต่ว่าแม่สัญญาว่าแม่จะเอาเพลงที่ติดลิขสิทธิ์ออกแล้วเอาเพลงที่ไม่ติดใส่ แต่ว่าตอนนี้คือมันต้องใช้เวลาน่ะแม่ต้องนู่นน่ะตอนเย็นนะไปดูเลยคลิปนี้คือน่ารักมาก คือชัดเจนมากยายน้องเขินชัดเจนมากทุกคน คือมองพี่นะคะ คืออยู่ๆก็หันมามองกันโดยอัตโนมัติ แต่น้องอะมองหน้าพี่ได้ครึ่งเดียว มองมาแค่ครึ่งเดียว พอเห็นว่าพี่มองอยู่ก็รีบหันหน้ากลับ นะคะ เดี๋ยวเอ่อแม่จะพยายามลงคลิปให้ดูนะคะ แต่ไม่ใช่ช่องนี้นะ ไปอีกช่องหนึ่งเพชรศิรา เอฟ ซี นุกปายนะคะ ทุกคน ถ้าใครนะคะเข้ามารับชมแล้วยังไม่ติดยังไม่กดติดตามแม่เพชร โปรดกดติดตามแม่เพชรด้วยนะ กรุณากดติดตามแม่เพชรด้วยเพื่อที่จะได้เอ่อไม่ไม่พลาดคลิปใหม่ ๆ ที่แม่เพชรจะเอาความน่ารักของน้องนุกน้องปายนะคะ มาเล่าให้ ท่านผู้ชมได้รับฟังแล้วก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ ที่รักทั้งหลายขอบคุณมากค่ะ